เมื่อคืนนี่ก็กิน
ฝนตกบ่เมื่อคืนนี่หรือบ่
บ่ฝนบ่ได้ตกหากระตกมื้อนี้แหละ
บ่
ตกวังบายนี่ฮันบ่
โดย
ป๊าดเถอะทุกคนเลย
บ่ให้คอยตาคนบ่ตกคอยสิได้ลายนะไปสุด
อื
ห่วยมันร้ายอะไร
ม
แม่
ฝนตกก่อนเนาะ
โดย
แต่ฝนบ่ตกน่าจะได้หลายว่าทุกคน โอ้
คอยได้ช่องหมอและคอยแบ่งให้น้องเบยแน่
อ้าว
คอยแบ่งให้น้องเบยไว้แกง มาแกง
น้องเบ้ยน้องเบ้ยสิอยู่พี่เลยบ่น้องเบ้ยนี่
จักยำเพิ่นเด้
อ๋อ
แล้วก็บ่จักยำเพิ่นจักเพิ่นสิอยู่จักว่าเพิ่นสิเมื่อก็บ่จัก
ยังบ่ฮู้นำเพิ่นเนาะ
โดย
เพราะว่าพังไว้วันก็ได้ของคบของกินก็แบ่งน้องอาเบ้ยแด่เนาะ
โดยแม่นกะบ้านแบ่งปกตินั่นแหละ
โดยก็แบ่ง เช้านี้คอยให้น้องไม้แน่แล้วก็ผักบุ้งเพิ่นว่าอยากกินตำบักหุ่งก็เลยเก็บผักบุ้งให้แน่
อ๋อ เก็บมาคงให้น้องอาเบ้ย
พอดีเจ้าซื้อมันอันนี้ก็คอยแบ่งให้เขานำแน่
โอ้คอยเอาศีลมาจากกระแบงแล้วไหนบ่
โดย
โอ้นั่นแหละทุกคนอยู่ไกลกันแบง
ก็แบ่งตามปกตินั่นแหละ
ทุกคนได้เปิดภาพบรรยากาศตอนค่ำๆเนาะ บ่าวสัญญาเดินทางมาทุกคนว่าสิไปหน้าประตูเนาะแต่ว่าเดินทางบ่ฮอดทุกคน เฮาก็ได้มาอัน แต่บ้านก็ว่าง่ายๆทุกคนเนาะแข่งพ้นมาเลยเนาะนี่ฝนตกทุกคนเนาะเพราะว่า บ่าวสัญญามาแต่สิบสองโมงทุกคน แต่ว่าเฮาอัน ได้พาเอาเนื้อเนาะเฮาได้ซื้อเนื้อมาทุกคนแล้วก็อัน ว่าง่ายๆทุกคนเฮาก็บ่ได้ไป บ้านแม่คำต้าเลยเนาะ ป๊อดทุกคนตกทุกคนเลยพายุเข้ามาอีกแล้วทุกคนเนาะอันนี้ก็อยู่ที่บ้านไอ้แก้วทุกคนบอนบ่าวสัญญา ผักเนาะก็คือเฮาได้ผักในกระต๊อบเพิ่นทุกคนได้ก็ว่าแมนเนาะนี่กระต๊อบหน่อยนี่ทุกคนเฮาได้ผักเนาะ โอ้บรรยากาศตอนค่ำๆทุกคนเฮาก็บ่ได้อัปเดตบ้านไอ้แก้วแต่โดนๆแล้ว เอาสบายดีไอ้แก้ว
สวัสดี
เห็ดกินยังนะฮะ
ไปกินกินวัว
เนื้อ อ๋อเนื้อที่ซื้อมาหั่นบ่
โดย
โอ้ทุกคนเลย คำเลยเนาะ
โดย
สิเฮ็ดไปได้กินในแก้วนี่ฮะ
ว่าสิต้มลวกเอานะนะให้มันสุก
อ๋อต้มลวกเอาเนาะ
โดย
อื
กินดิบก็
มอืมอืม
บ่กล้ากินคือกัน
พายุนี่น่าจะเข้ามาใหม่แล้วเนาะไอ้แก้วเนาะ
โดย
ทุกคนเลยโอ้พอแห้งเนาะ
อืม
บืนว่าสิขาวหน้าประสู้นี่จักสิขาวได้หรือบ่เป็นสิเนาะ
โดยคอยว่าก็สิไปชะโนนอีกมื้ออื่น
โอ้สิไปสนุนบ่แก้ว
แม่นถ้าฝนบ่ตกนะนะ
อ๋อ
ว่าสิพาเขาน้องตุ้ยไปพุ่น
โอ้พาน้องตุ้ยไป
โดย
ไปเอาช่างไอ้แก้ว
ไปย่อพอเขาให้พ่อแม่
พ่อแม่น้องตุ้ย
โดย
อ๋ออืมอืม
ว่าสิเป็นไปมื้ออื่นให้ มันไปได้ก็ไป
ไปบ่ได้แล้วก็บ่ได้ไปเนาะ
โดยก็เลื่อนมือใหม่อีกนั่นนะ
เรือนมือใหม่เนาะอ๋อทุกคน
โดยถ้าฝนบ่ตกก็ไป
โดยเพราะว่าเพิ่นสิไปเฮ็ดผ้าขาว
แม่น
น้ำพอน้ำแม่
คอยแต่สิไปเฮ็ดนำพ่อแม่ซอยคือกัน
โอ้เจ้าเฮ็ดน้ำพ่อแม่เจ้าคือกันเนาะ
โดย
โอ้บ่ได้อัปเดตเฮิงแล้วเขาเจ้าเฮ็ดอีซ่านี่ฮะ น้องสะบ่อยแก้ว
โดย
โอ้เขาเจ้าเฮ็ดน้องสะทุกคนเลย เนาะ โอ้โธ่ทุกคน โอ้อันนี้เขาสื่อต่อแล้วบ่ไอ้แก้วนี่ฮะ
แม่น
อืมสื่อต่อแล้วเนาะ
โดย แต่เขาว่าใครทางชมทางนั้นหมด
โอ้
ชาวป่าหรือจากชาวเท่าไหร่
สไปหลาน
ทางชม
โอ
ได้
้
ได้ดีได้เขา
มันกว้างเนาะ
แม่นบัดดินกันดีเด้
อื
บ่ก็คำชมก็ไม่ได้หลาย
มอืมอืมทอมกับอะไรลายเนาะ
โดย
โอ้ทุกคนเนาะ นี่รถเฮา แข่งคนมาเลยกับว่าแมนทุกคนเลย เฮาก็จะได้พักในกระต๊อบเพิ่นนี่แหละทุกคน โอ้ฝนตกตลอดเนาะเอ้ยวันเนาะ อืมพอ ในช่างมันกี่รอบ่นี่ฮะ ป๊าดโทษทุกคนมันกี่รอเอ้ยวัน ไปขุดอยู่ไสเอ้ยวันนี่ฮะ
ไปหาคนแถวนี้ละ
อ๋อนี่เอาขึ้นทุกคนเพิ่นหนึ่งเข่าเอาง่ายๆเนาะ บ่ได้อัปเดต เพื่อนสั้นบ้านซองเพิ่นแต่โดดๆแหละทุกคนเลยนี่เนาะเขาประมาณนี้แหละ อันนี้จะเป็นเฮือนครัวเพิ่น เข้าก็ได้พักผ่อนนั่นนี่ก็ว่าแมนทุกคนเลย บืนกาซีได้เดินทางอันไปบ้านแม่คำต้าแต่เช้าๆก็ว่าแมนทุกคนเลย เอาสบายดีเด้อไอ้วันเด้อ โอ้ทุกคนเลย เออ
ไปดี
โดยโดย โอ้ไอ้แก้วก็ไว้วันขยันขนาดทุกคนเนาะ อืมเฮ็ดกินเฮ็ดอีช่างไอ้แก้วนะสิเฮ็ดอะไร
นะ
ไอ้สีต้มฮะ ต้มจำแจ่ว
ต้มจำแจวบ่หรือว่าสิลวกธรรมดา
ธรรมดา
เอาธรรมดาคือบ่ใส่น้ำ
บ่เดียวก็ใส่เนาะ
โอ้มาแต่ใส่เดียวคือเปียกมันเอาสบายดีลูกสบายดี โอ้สบายดีเปียกหมดเลยเนาะ
กินข้าวเขาอยากกินข้าว
อ๋อจะกินข้าว
กินข้าวกับเกลือ
กินข้าวกับเกลือเนาะ อืมปอลูกใหม่เจ้าลายเนาะเอ้ยบ้านเนาะ
โดย
สองสี่ ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดทุกคน
กินคู่มือเพื่อบ่ได้ไป
อืมกินคู่มือเนาะ
โดยก็กินน้ำแน่
โอ
อ่ะลูกอ่ะอ่ะอ่ะ
้
บอกก็ได้หลาย
บอกอะไรลายเนาะ
ถ้าได้แม่กีฬาไปขุดมากินเลย
อืม ลายอยู่บ่มึงกี่หล่อบ่เอ้ย
นั่นน่ะนะ
บ่เฮาไปหาเบิ่งหานาลายอยู่บ่ควยมัน
ลาย
ได้หลายแต่
ลายแต่ว่าฝนตกก่อน
คนตกก่อนนะนะ
อ๋อ
โด
อันนี้ว่าสบายดีด้วยนี่สบายดีด้วย
อ้าวสบายดีลูกสบายดี
สบายดีอ่ะมาสิจับไว้สบายดีอ่ะ
สบายดีสบายดี
สบายด
เอีอสิว่าสบายดีเนาะ
<laughs>
ได้ไปขุดที่ไหน
อืม เฮ็ดไปได้กินน่ะแน่แก้ว
ทอด
ครัวเอา
ทอดทอดเอา
หัวเอาเนาะ
ทอดเอาน่ะนะ
อ๋
เมื่อ
โด
อ
คืนนี่คอยทอดแซ่บแซ่บเมื่อคืนเมื่อคืนนี่ก็กิน
ฝนตกบ่เมื่อคืนนี่หรือบ่
บ่คนไม่ได้ตกห้ากระตกมื้อนี่แหละ
บอ
ตกวังบ่ายนี่ฮันบ่
โดย
ป๊าดเถอะทุกคนเลย
บอให้คอยตาคนบ่ตกคอยสิได้ลายนะนะไปขุด
อื
ป่วยมันร้ายอะไร
ม
นะ
ฝนตกก่อนเนาะ
โดย
แต่ฝนบ่ตกน่าจะได้หลายว่าทุกคน ทางแก้วกับไอ้วันก็เปลี่ยนกันเฮ็ดกินทุกคน บางที่ก็ ไอ้วันก็เอาลูกไอ้แก้วก็เฮ็ดกิน เปลี่ยนกันไปเปลี่ยนกันมาสลับซับซ้อน
อย่าแล่นไปแล่นมานะลูกอ้ายถ่ายคลิปค่ะ
อืม เอี้ย โอ้หิวเข่าแล้วว่านี่ฮะ
โดย
นกเข่าได้ทุกคนนี่
<laughs>
บ่ได้ทายด้นไปได้ไปบ้านมันนะเป็นไข่เมื่อเทื่อนบ่ได้ยินข่าว
แม่นมากถ้าคุณพากะเป็นไข่
อ๋อมาแต่บ้านคอยเป็นไข่เมื่อนอ
แม่นโลอันนั้นมันแดดแห้งได้บ่น่ะ
แดดแห้งทุกคนเฮาก็บ่ได้ทายเลยแต่เพิ่นไปเฮือนบ่าวสัญญาก็ว่าแม่นเนาะ
แดดอะไร โดย
มาเฮาเพียงจังโมงเลยวัน
มาหาเพกันที่หาชามโมงเนาะ ค่อยมาเพ
อ๋อโธ่
รถมันติดแด้มันมีขี้ต้มอยู่หันแล้วรถมันติด
อื
พากันอยู่รถในหัน
มอืมอืม เพิ่นเมื่อแต่บ้านบ่าวสัญญาก็เจ็ดโมงแปดโมงเนาะ
แม่น
เจ็ดโมงแปดโมงมาฮอดที่สามโมงแลง
ทางว่ารถบ่ได้ชอนะคือสิฮอดตอนเที่ยงพอดีเที่ยงฮอด
อื
ค่อยไป
สิบสองโมง
ม
มื้อนั้นน่ะ
ฮอด เมื่อนั้นคอยกินข้าวตอนเที่ยงก็ได้สี่โมงเนาะสี่โมงตอนแรก
โอ้
<laughs> มันน่าเข่า
มันนักข่าวรถกระค่าเนาะ
โดย
แม่นมันเมื่อนั้นก็บี้ก็แตกอีกเนาะ
ไปอีก
แต่เปลี่ยนใช่
เออ
เออ
ก็เปลี่ยนการทางโอ้ยการโตการโคกเนาะ
<laughs>
แดดนี่บ่ให้เว้าน้อยแก้วเนาะ
ว้าถก
ยกขึ้นยกลงยกเข่านั่น
อืมอืมอืม
บัดนี้มันบืนมาไรเลยพากันยกแบกลงมันลดขึ้นแล้วก็แบกขึ้น
ไพ่แต่ว่าพ้นบ่ได้ตกเนาะ
โดย
โอ้
ถ้าพ้นตกบ่สินี่จักสิว่าจังได๋เนาะ
ว้าทันคนโตเกะเมิด
อื
เขาก็บ่ได้กินอีกก็ได้มันเปียกมันเนาะ
มอืมอืม
ดีนะวะคนบ่ตก
เขาก็สิบ่ได้กินมันเปียก ไปสิไปใหม่อีกบ่บัดนี้บ่เกีย
เพิ่นว่าไป
ไป
สิไปบ่ลูก ไป
ไปบ่เดียวไปบ้านบ่าวสัญญาไปบ่
ไป
ไป
บ่ได้อึดของเล่นเนาะไปฮอดปูนเว้ย พากันเล่น
เล่นหันเล่นเนเนาะ
แม่น
อีกอย่างกับเขากันเลยกับลูกบ่าวสัญญาทุกคนเนาะ
โอ้ยเขาบ่ดื้อเด้เขาก็นั่งเบิ่งซุนี่เอง <laughs> นี่ดื้อ
อืม
นี่บ่ได้ย้านแน่นี่นะเนาะล็อกเข้า
หากว่าอยากให้กลางค่ำกลางคืนเนาะ
เออ
อยากให้กลางคืนทุกคน
<laughs>
ถ้าว่าบ่ให้กลางคืนนี่นะจะโอเคอยู่
โอ้
บ่ไว้วันมดแล้วบ่ลูกใหม่ย่ำนี่นี่
คอยไปห้าเมื่อเช้านี้ได้ได้นิดนึง
โอ้
คอยได้ช่องหมอแล้วคอยแบ่งให้น้องเบยแน่
อ้าว
คอยแบ่งให้น้องเบยไว้แกง มาแกง
น้องเบยน้องเบยสิอยู่พี่เลยบ่น้องเบยนี่
จักแอมเพิ่นเด้
โอ้
แล้วก็บ่จักแอมเพิ่นจักเพิ่นสิอยู่จักว่าเพิ่นสิเมื่อก็บ่จัก
ยังบ่ฮู้นำเพิ่นเนาะ
โดย
เพราะว่าพังเอ้ยวันก็ได้ของคบของกินกับแบ่งน้องอาเบยแลเนาะ
โดยแม่นกะบ้านแบ่งปกตินั่นแหละ
โดยก็แบ่ง เช้านี้คอยให้หน่อไม้แน่แล้วก็ผักบุ้งเพิ่นว่าอยากกินตำบักหุ่งก็เลยเก็บผักบุ้งให้แน่
อ๋อ เก็บมาคงให้น้องอาเบย
พอดีเจ้าซื้อมันอ่ะอันนี้ก็คอยแบ่งให้เขานำแน่
โอ้คอยเอาศีลมาจากกับแบงแล้วไหนบ่
โดย โดย
โอ้นั่นแหละทุกคนอยู่ไกลกันแบง
ก็แบ่งตามปกตินั่นแหละของ
โดยแม่น
คันคันคันเพิ่นอยู่ก็แบ่งให้ค่ะนั่นเพิ่นบ่ได้อยู่เนาะ
ก็อยู่ไกลกันเนาะ
อืมอืมอืม
ก็กินนำกันหั้นแหละของนี่ก็ให้
เพิ่นมาจักมื้อแล้วเพิ่นมาไหน
สองมื้อนี้เนาะสามมื้อนี้ละ
ทำมื้อนี้
ให้เขานอนสามมื้อนี้
แต่บ่ฮู้ว่าสิอยู่ฮอดจักมื้อเนาะ
โดยแม่
จ้าเพิ่นจะเพิ่นจะอยู่
เพราะว่าเพิ่นไปเฮียนซ่อมแป้งอยู่อีสังถัก ปักเซ่เนาะ
โดย
แต่บ่ฮู้ว่าสิไปอยู่ได้เท่าใดทุกคนเลย
นี่หยังลูก
อ้าวพอดีน้ำพดมันเดือดให้แก้วพอดีเลย
หยังลูก
เป็นได้อยากนอนแล้วบ่
บ่
อยากนอนแล้วบ่
บ่ได้นอนง่ายดอกมาเขาหั่นน่ะ
<laughs>
อืม
เอ๊ะ
ยังบ่ได้อยากนอนง่ายเนาะ
โดย
เอ๊ะ
ไปได้แก้วบ่ได้ไปหาแก้วเขารับจ้างบ่
บ่ไม่ได้ลูกไป
อ๋อเจ้าบ่ได้ไปบ่
เขายังบ่สุกหลายนะนะ
เออเขาเขายังสุกบ่หลาย
แม่นเถื่อซองให้สามให้
อันเขาจ้างแบบไรเขาจ้างนี่
แต่อยู่พี่กับวันละสามสิบวันละแสนสามสิบ
เออแฟนสามสิบ
กินข้าวเองบ่
ก็กินกินเขาเองและซื้อเขาเองไป
อืม
เออ
แสนสามสิบแต่ว่าของกินเขาลูกของกินเขาเอง
ของกินเขา
ของกินเขา
มีแต่ซื้อแต่เขา
วันละแสนสามสิบ เห็นไหม คันไปเฮ็ดคู่มือคู่มือก็โอเคอยู่ได้
แต่แม่น
สิบมื้อนี่ก็ได้อัน สามล้านป้ายน้อยแก้วเนาะ
แต่ว่า
โอ้ล้านป้ายเนาะ
อยากไปหมดนะนะคอยคือว่ากับเมียก็อยากไปแต่ไปเขาว่าเขาบ่สุขหมดนะนะ
อ๋อ เออแมนคันว่าละแสนสามสิบนี่จะไปทั้งลูกทั้งเมียนี่ก็ โอเคอยู่ได้
แม่นก็อยากไปอยู่มันบ่บ่ไป
มันอัน เขายังสุกบ่หลายเขาจะเขาเจ้าใส่พันสิบเอ็ดน้อยแก้วเนาะ
ตอนนี้ แม่นโดแม่น
เขาเจ้าใส่พันสิบเอ็ดลายทุกคน
คือมื้อนั้นคอยเตรียมไว้เนาะว่าสิไป ก็ว่าบ่เอาเด้อว่ะ บ่ไปก็ได้ว่ะ
อ๋อ
มันเข้าบ่สุกมันต้องสองให้สามให้เขาก็เกี่ยวมือหนึ่งกันแล้วล่ะนะเขาบ่เอาคนหลายอีก
โดยแมน เจ้าคิดว่าเจ้าสิไปเนาะ
แม่นคอยก็ว่าสิ
ไปกับเอ่ยวัน
แม่นคอยก็ตั้งใจสิไปเลยมื้อนั้น
อืมหอบทั้งลูกทั้งเต่าและไปเนาะ
โดยก็สิไปหมดนั่นละ
นั่นแหละทุกคน
ก็พอได้อยู่ได้กิน เฮาบ่มีของเองเฮาก็ไปหารับจ้างนะ
แมนอีกลางเฮากระไดสำเนีแล้วเนาะ
โดย ได้ซ้ำนี่แล้วเฮาก็ไปหาไปเรื่อยๆนะ
หาไปเรื่อยๆทุกคน
โดย คนให้น้อยให้หลายก็เฮาก็เอา
แมนเพิ่นให้เขาเฮาก็เอาเขาเนาะ
โดย
เพิ่นเพิ่นบ่อันให้เขาเฮาก็เอาเงิน
เอาเงิน
นั่นแหละทุกคนเลย
แบบนั้นนะนะ บ่แม่นว่าเฮาสิคัดเอาอย่างเดียวบ่แม่น
ทัดบ่ได้ดอกเนาะ
เถื่อเพิ่นเอา คอยบ่มีข้าวให้ให้เงินเด้อบ่ให้เงินก็ให้ข้าวเฮาก็โอ้ให้ดีละข้าวเนาะ
ยังดีเนาะ
โดย
นั่นแหละทุกคน บ่าวสัญญาคิดว่าคันข่าวบ่าวสัญญาสุกในสิจ้างไอ้แก้วไป
อืม บ่ได้ยากแต่ก่อน
อีกอย่างมันก็ใกล้เนาะแก้วเนาะเพิ่นสิฮอดเนาะ
แต่บ่เป็นหยังเฮาก็ไปนอนอยู่พุ่นเนาะ
อืม ตกใจทุกคนเลย ตกใจเพราะว่าอัน มันใกล้เพื่อสิฮอดก็บ่ได้ธรรมดาก็ว่าแม่น
ไปคือมื้อนี้กับมื้ออื่นกับมื้อนี้ก็บ่ได้เกี่ยวละเพื่อสิลงมาเนาะ
นั่นแหละ
ไป พุ่น
คันไปอันมื้อนั้นออกจากนี่จักโมง
แปดโมง
ฮอดบ้านเขาจักโมง
สิบสองโมงกว่าๆแล้ว
บัดไปคือไหวเนาะบัดมาภาษา
ไอ้สิชายังบีรถคอยก็แตก
โอ้
เออ
ตอนมานี่มีรถแตก
แม่นตอนมา
มันดนนะฮัน
มันนี่ก็คือว่าแล้วเนาะเฮาใส่ข้าวใส่หยังแหน่มันก็หนักเนาะ
มันนักทุกคน นั่นแหละ
โอ้
อยากให้แก้วไปซอยอยากให้อันเราได้กินข้าวใหม่ก็ว่าแมนทุกคนเลยแต่ว่าคนแรกเผื่อมันสิสุกกะ ยังอีกด้น
โอ้
เพราะว่ามันเป็นพันสิบเอ็ด
โอ้
แต่ว่าเพื่อเขาอันเฮาสุกกะนาจะมืดทนไอ้แก้วเอ้ย
แม่น สบายแล้วยามนั้นเนาะ
สบาย
ก็เมื่อยสิ
แมน คนครัว เจ้าบ่ได้ใส่มังนาวว้อยแก้ว
ใส่ใส่มะขามเอาได้
เออใส่มะขามมาเนาะ นี่แหละของแสบทุกคนมันมันเมื่อไหร่ได้ทุกคนมันกี่รอนี่เนาะ
บ่ให้ถ้าคนบ่ตกเขาสินี่คอยได้ลายได้
ได้ลายบ่อยแก้ว
โดย
อื
นี่บ่ได้ไปไกลได้
ม อันนี้ต้มซุกแล้วบ่นี่ฮะหรือยัง
สุกแล้วแต่เช้านี่ค่อยต้มไว้
โอ้ต้มแต่เช้านี่
โดย
อืมทุกคนนะ อันนี้เป็นบอนคั่วเลยเนาะ
โดย
คันทีมงานออกหมดนี่นี่นี่เพิ่นสิเฮ็ดอันบ่จอดรถบ่
แม่นเพราะว่านี่เขาสิมางตัวนี้
บ่จอดรถไทย โอ
กับตั้วนี้มางหมดแบบคือว่าเอาไว้แต่นี่นะบ่ได้มางอะนะ
อ๋อ อ๋อสิบ่อนจอดรถไทย
แม่น
คันมีบ่อนจอดก็เฮ็ดเฮือนครัวเนาะ
โดยแม่น
นั่นแหละทุกคนเลย พักแล้วพักแล้วบาดนี้เนาะ ก็ยังอีกบ่ด้นก็เฮาภารกิจแถวนี้ก็อาจจะสำเร็จเสร็จสิ้นทุกคนเนาะ ก็คือทั้งบ้านไอ้ต้นก็ยังอีกบ่ด้นก็จะแล้วทั้งแม่คำต้าก็อีกบ่ด้นก็จะแล้วทุกคนแล้วก็ทั้งไอ้ดอนก็น่าจะแล้วแล้วแหละทั้งไอ้ดอน คิดว่ามื้ออื่นนี่สิจ้างไอ้แก้วซื้อสังกะสีไปทุกคนเลย เอาทุกคนมาหอดท้ายสุดสุดท้ายเนาะสำหรับคลิปนี้เฮาก็สิได้จบเพียงเท่านี้ก่อนเนาะ จะได้ก็ฝากไปติดตามในพี่หนาเฮาอัปเดตเพื่อนไอ้แก้วให้เบิ่งกะว่าแมนทุกคนเลย ขอบคุณไอ้แก้วให้เบิ่งกะว่าแมนเอาสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดีโดยโดย